เค ไม่ต้องไปจิก จะจิกแต่ไข่ตัวเองเนี่ย สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ นี่ก็มาเอาอาหารให้น้องไก่นะครับ ครับ ไปดูกันเลย จะเอจะเอจะเอ จะเอจะเอไม่ต้องออกไปเลย อาหารมีไหมนะ มี อาหารยังมี น้ำยังมี น้ำก็มี จะกินแล้วจะกินแล้วเดี๋ยวเทให้เดี๋ยวเทให้ จึง จึง เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ขอให้นะวูบวาบไปหน่อยเอามือหนึ่งจับกล้องนะ อ้าว เอาเลยเอาเลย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  อาหารเสริมคือข้าว <laughs> อาหารหลักคือหัวอาหารนะนี่เนี่ยทิ้งไว้ให้แล้วนะ น้ำก็พรุ่งนี้ก็ให้นะ โอเคเก็บไข่กันเลยเก็บไข่กันเลย ได้กี่ใบวันนี้เหลือ17ตัวนะ1 2 3 4 5 6 12ใบ12ใบ13ใบ <laughs> ไม่ไข่4ตัว อ๊บมาไข่ โอเค ทำอะไรตื่นกันเองเหรอ โอ้ ไหนล่ะมีอีกไหม มีอีกไหมไข่ลังเดียว เขาจะมาไข่ลังเดียวกันหมดเลยนะฮะ นี่ทำไว้ให้ไม่ลังไม่ไข่หรอก <laughs> มีแต่อย่างอื่นมีแต่ไข่อย่างอื่นเต็มตะกร้าเลยนะ เนี่ย <coughs> เต็มตะกร้าเลย นะจะมาไข่อยู่หลังเดียวเขาก็รู้ภาษานะ ในนี้จะไม่มีขี้เขานะ แต่จะมีอันที่ เขาไม่ไข่นะเนี่ยเต็มเลย <laughs> นะ ฉลาดนะ ฉลาดเนาะ ไม่ต้องไปจิกเลยไข่เธออ่ะ เดี๋ยวเธอก็กินไข่ตัวเองอีกไป มา <laughs> อิ่มยังอิ่มยัง โอเค ไม่ต้องไปจิก จะจิกแต่ไข่ตัวเองเนี่ย ไม่ใช่กินไปแล้วเหรอเนี่ยมันชอบ ถ้าไม่เก็บเขาจะจิกไข่ตัวเองนะฮะกินเลย พอแตกใบหนึ่งก็จะกินกันลุบลับลุบลับเลยแหละทั้งเปลือกอ่ะ กินทั้งเปลือก นะ หัวอาหารก็เนี่ยก็อยู่ได้ 4-5 วันนะได้2 ถังเนี่ย แล้วมีข้าวผมก็เอา ข้าวที่ห่อมากินกลางวันถ้ากินไม่หมดก็ เอามาให้เขานะฮะ นี่ เมื่อกี้มาใจหายใจคว่ำมีเคสดำนะฮะมอเตอร์ไซค์กับปิกอัพนะ <laughs> ตุยคาที่เลยนะ <laughs> เอ้าตื่นอะไร <laughs> เอ้า <laughs> เนี่ยช่วงปีใหม่นี้ก่อนปีใหม่ยังไม่เริ่มเลยไปก่อนแล้วเลยไม่ได้ฉลองปีใหม่นะ ขับรถระมัดระวังกันนะฮะอันนั้นขาเจ็บเลยเท่านั้น เป็นไรขาเจ็บเนี่ย ขาเจ็บเนี่ยเดินตึกเล็กตึกเล็กเนี่ย ไปทำอะไรขาเจ็บเนี่ยฮะ โอเค เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ